สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SanyudensoThailand นะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP พิเศษนะครับที่ จะมีการตรวจร่างกายของพนักงานประจำปีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้มีกี่ station ตรวจอะไรบ้างนะครับ เห็นแล้วเชิญไปดูกันได้เลยครับ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดในการวัดความดันของพนักงานนะคะ ก็พนักงานจะทำการตรวจวัดความดันว่าปกติไหม โอเคไหม ความดันต่ำหรือสูง จุดนี้นะคะคือจุดเจาะเลือดนะคะ จุดนี้ก็คือจุดของในการเจาะเลือดนะคะ ก็จะสอบถามพนักงานนะคะว่าวันนี้กลัวเข็มไหมคะกลัวค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดในการตรวจวัดสายตาของพนักงานนะคะ หายใจเข้าลึกๆ เป่าลมกระแทกแรงๆลากยาวๆ ก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดในการเป่า ก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดตรวจสมรรถภาพทางปอดนะคะ
ครับตรงนี้ก็จะเป็น สถานีการตรวจการได้ยินนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรวจดูว่าหูของเราเนี่ยปกติหรือเปล่านะครับ
ก็จุดนี้ก็เป็นของจุดในการตรวจสอบเอ็กซเรย์นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสอบถามความรู้สึกของพนักงานนะคะ ว่าพอตรวจสอบเอ็กซเรย์แล้วความรู้สึกเป็นยังไง
ค่ะก็การตรวจสอบก็ราบรื่นดีค่ะก็มีการเตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วก็เลยไม่มี อะไร
ครับก็จะมาที่สถานีตรวจคลื่นไฟฟ้านะครับ หัวใจนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ทิพย์มาถามความรู้สึกของพี่ทิพย์นะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ อันนี้พี่เข้าไปตรวจมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เรา ถอดเสื้อผ้าทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็เอาสายเนี่ย ไปที่ตัวเราทั้งหมดเลย ก็โอเคค่ะ
จุดนี้ก็คือจุดของในการพบแพทย์นะคะ
ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาถาม น้องที่มาตรวจสุขภาพนะครับ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวก็พบกับน้องดาวนะครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกกลัวค่ะ
กลัว
กลัวอะไรครับ
กลัวเข็มค่ะ
กลัวเข็ม
ค่ะสำหรับจะสอบถามพนักงานนะคะ ความรู้สึกในการตรวจสุขภาพของวันนี้นะคะ ก็วันนี้ได้ตรวจอะไรไปบ้างคะ
ตรวจเจาะเลือดแล้วก็วัดสายตาเป่าปอดค่ะ
ก็มีความกังวลอะไรไหมคะสำหรับตรวจสุขภาพภายในปีนี้
ก็กังวลเรื่องการเจาะเลือดค่ะ เพราะว่าหาเส้นเลือดไม่เจอ
ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ เราก็ได้นำเสนอในการตรวจสุขภาพประจำปีของบริษัทไปแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณบริษัทนะคะ ที่มอบสวัสดิการดีๆให้กับพวกเราทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย